ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าการเรียนดนตรีเนี่ยจะมีกี่หลักสูตร และมีกี่กลุ่มวิชาให้เราเลือกเรียนกันนะครับ แต่ละกลุ่มวิชาเนี่ยเรียนจบไปแล้วเนี่ยจะไปทำอะไรกันบ้าง ถ้าทุกคนมีข้อสงสัยแบบนี้นะครับ ต้องดูคลิปนี้ เพราะคลิปนี้มีคำตอบครับ ทุกคนวันนี้เราจะพาไปดูการเรียนการสอนในวิทยาลัยการดนตรี ในมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จกันนะครับ ต้องบอกกันนะว่าเขามีถึง 4 หลักสูตรใหญ่ ๆ กันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึก 30 ครับ ตึก 30 เนี่ยจะเป็นการเรียนการสอนของหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตดนตรีตะวันตกศึกษานะครับ และดนตรีไทยศึกษา แต่ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะเรียนกันอยู่ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศในห้องเรียนกัน และที่สำคัญนะครับ ผมจะพาไปคุยกับอาจารย์ด้วย ว่าหลักสูตรนี้มีอะไรให้เรียนบ้าง และจบไปเนี่ยไปทำอะไรได้บ้าง
ของเราเนี่ยก็จะมุ่งเน้นในการที่เราจะไปผลิตครูดนตรีค่ะ วิธีในการจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันเนาะมีวิชาทั่วไป กลุ่มวิชาชีพครู แล้วก็กลุ่มวิชาเอก เราก็จะเน้นกันไปที่กลุ่มวิชาชีพครู ซึ่งต้องเรียนกับคณะครุศาสตร์ที่มีวิชาจิตวิทยา วิชาพัฒนาหลักสูตรอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นอาจารย์ของทางคณะครุศาสตร์เป็นผู้สอน แล้วก็วิชาเอกเราเองเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ภายในวิทยาลัยการดนตรี ในภาควิชาดนตรีตะวันตกของเราเนี่ยแหละค่ะ
สาขาวิชาดนตรีไทยศึกษานะครับก็แบ่งการเรียนการสอนออกเป็น 3 หมวดใหญ่ๆนะครับหมวดแรกก็คือเป็นหมวดเกี่ยวกับทักษะดนตรี ทักษะดนตรีก็จะเรียนพัฒนา skill ของนักศึกษาได้แก่ skill ที่เป็น skill เดี่ยวนะฮะก็คือในเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องเอกของนักศึกษานักศึกษาก็จะต้องมีความชำนาญเชี่ยวชาญนะครับจนถึงระดับที่จะไปสอนคนได้ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีนะครับก็พูดกันถึงเรื่องทฤษฎีดนตรีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์ประกอบของดนตรีไทยหรือว่าเป็นเรื่องของประเภทเพลงไทยหรือศัพท์สังคีตต่างๆแล้วส่วนที่ 3 ก็เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับดนตรีไทยศึกษาจะสอนยังไงจะทำยังไงให้ผู้ที่เรียนกับเราเนี่ยเข้าใจหรือว่ามีทักษะได้อย่างเร็วที่สุดคนที่มาเรียนกับเราเนี่ยเขาจะมีความเข้าใจมากที่สุดมี 3 ส่วนครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ตึก 27 นะครับ ต้องบอกกันว่าตึกนี้เป็นการเรียนการสอนของหลักสูตรดุริยางคศาสตร์แบบล้วนๆเลย ก่อนจะเป็นเรื่องหลักสูตรเรื่องกลุ่มวิชาการ วันนี้ผมมีนัดกับศิษย์เก่าคนหนึ่งเป็นนักร้อง วงในตำนานหรือว่าเป็นวงที่รู้จักกันแน่นอนนะ ถ้าบอกชื่อไปรู้จักแน่นอน แต่ตอนนี้เราอยู่ในชั้น 15 อยู่หน้าห้องอัดครับ เหมือนเขาจะอัดเสียงกันอยู่ เดี๋ยวผมขอแอบดูก่อนเดี๋ยวเอาภาพอินเสิร์ตสวยๆมาฝากเพื่อนๆกัน แล้วก็จะไปพูดคุยกับเขาว่าเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้นะครับ ทุกคนตอนนี้วงเขาเลิกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทักทายเฟ้นกันก่อนนะครับ เฟ้น
อ๋อสวัสดีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีคนดูนิดนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอมองเห็น ได้อยู่ในสายตา
มาทำอะไรในวันนี้
มาช่วยอาจารย์นะครับในวิชาผลิตงานดนตรี
อ๋อ
ใช่ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไง ไม่ได้กลับมอนาน
<laughs> ก็ดีใจมากๆนะครับเพราะว่าก็ ที่นี่ก็ให้เราหลายๆอย่างครับก็ดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเคยมาอัดในห้องนี้ด้วย
ใช่ครับเมื่อก่อนนี่ตรงนี้เลยผมจำได้ตอนนั้นเพื่อนผมน่าจะเรียน วิชาเทคโนแล้วก็ต้องทำเกี่ยวกับอัดเพลงให้อาจารย์อะไรเงี้ยก็เคยมาอัดที่นี่
อ๋อ แต่เมื่อก่อนเฟ้นไม่ได้เรียนร้องเพลงนี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม <laughs> ตอนที่ผมศึกษาที่เนี่ยผมเรียนเปียโนแล้วก็เรียนวิชาแจ๊สใช่ครับ
สุดยอด
<laughs> ครับ
เล่นเปียโนแต่ร้องเพลงอย่างเพราะ โอ้โห
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเคทุกคนในวันนี้นะครับผมและพี่เฟ้นนะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินดูในมหาวิทยาลัยกันนะครับในหลักสูตรดุริยางคศาสตร์แต่ตอนนี้ที่เราอยู่ห้องเนี้ยเราอยู่กลุ่มผลิตงานดนตรี
ใช่ครับ
เราต้องไปเจออาจารย์เขาสักนิดนึง
สำหรับกลุ่มวิชาการผลิตงานดนตรีนะครับนอกจากนักศึกษาจะได้เรียนเข้มทั้งในด้านทฤษฎีดนตรีและการปฏิบัติดนตรีแล้วนะครับก็ยังจะเป็นเน้นในเรื่องของการผลิตดนตรี ทั้งในรูปแบบของการเรียนการสอนการใช้ ซอฟต์แวร์สำหรับงานดนตรีนะครับเทคโนโลยีดนตรี การบันทึกเสียงในห้องบันทึกเสียงนะครับเครื่องไม้เครื่องมือในห้องบันทึกเสียงต่างๆนะครับซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนรู้การใช้งานสำหรับกลุ่มวิชาการผลิตงานดนตรีนี้นะครับ แน่นอนละส่วนหนึ่งเขาเป็นนักศึกษาดนตรีเขาสามารถที่ไปประกอบอาชีพเป็นศิลปินนักดนตรีได้อยู่แล้วนะครับสองสามารถที่จะไปประกอบอาชีพในห้องบันทึกเสียง ห้องอัดเป็น sound engineer เป็น sound design ต่างๆ ได้อีกครับผม เรามุ่งที่จะผลิตนักเทคโนโลยีทางด้านการผลิตดนตรีนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องมีความเป็นเลิศทางด้านดนตรีด้วยเช่นกันนะครับเราจะสอนกันในเรื่องของทั้งซอฟต์แวร์ในการผลิตดนตรีเทคโนโลยีดนตรีและนวัตกรรมต่างๆการใช้งานอุปกรณ์ในห้องบันทึกเสียงนะครับการ mixing การ mastering การบันทึกเสียงขั้นสูงนะครับแล้วก็การใช้เทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องในงานบันทึกเสียงที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ทั้งหมดเลย
หลักๆเราเน้นกันที่การปฏิบัติเครื่องเอกอยู่แล้วเพราะเราต้องแสดงเป็นหลักแล้วก็เน้นไปที่เรื่องของการทำผลงานเราก็ต้องประกอบไปด้วยวิชาประพันธ์วิชาการแสดงแล้วก็ผลิตดนตรีก็มีส่วนนะเพราะว่าเราก็ยังไงก็จะต้องมีนำเสนอผลงานแล้วประชาสัมพันธ์ตัวเองได้ด้วยในเวลาเดียวกัน หลักๆแล้วจากเนื้อหาทั้งหมดไปเป็นศิลปินไปเป็นนักดนตรีอาชีพไม่ว่าจะเป็น backup หรือจะเป็น frontman ศิลปินเอกแนวหน้าเลยได้หมดเพราะเราบ่มเพาะเรื่องการเข้าใจจุดประสงค์ของดนตรีในแต่ละแนวค้นหาตัวเองในช่วงเวลาเรียนเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ในโลกโลกาภิวัตน์แล้ว ก็จะมีเด็กอีกกลุ่มที่ไม่ได้อยากเป็นศิลปินก็จะมีอาชีพอื่นแน่นอนอย่างเช่นเป็นครูอาชีพทั่วๆไปที่เกี่ยวกับดนตรีแทบทุกอย่างเลยนะความจริงผันตัวไปเป็น sound en ก็มีนะฮะ ได้หมดเพราะว่าในวิชาหลักแล้วมีวิชาที่ครอบคลุมหมดแล้ว หลักๆก็จะเน้นไปเรื่องของขายผลงานศิลปินแล้วเราก็ต้องมีหลักการในเรื่องประชาสัมพันธ์ว่าในโลกโลกาภิวัตน์ เทคโนโลยีดนตรีหรือว่าเทคโนโลยีทางการตลาดครอบคลุมอยู่ทุกเรื่องครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องทราบถึงกฎหมายดนตรีด้วยที่จะป้องกันเรื่องลิขสิทธิ์ทั้งผู้ผลิตและผู้ที่จะนำไปใช้ในผลประโยชน์ต่างๆก็ต้องครอบคลุมในเรื่องเนื้อหาทางกฎหมาย นะครับ
ก็จะมีวิชานะครับพื้นฐานดนตรีแจ๊สนะครับแล้วก็มีวิชาทฤษฎีดนตรีแจ๊สประพันธ์ดนตรีแจ๊สนะครับแล้วก็มีวิชาจริงๆชื่อมันจะฟังอาจจะแปลยากนิดนึงนะครับภาษาไทยเนี่ยสังคีตะปฏิภาณแบบแจ๊สหรือถ้าเกิดเอาภาษาแจ๊สจริงๆก็คือ improvise นั่นเองนะครับแล้วก็มีวิชารวมวงดนตรีแจ๊สอยู่ด้วย จริงๆจะมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับในส่วนที่1ก็คือเรื่องของบันไดเสียงและก็พวกกลุ่มที่เป็น arpeggio อันนี้เป็นเรื่องเดียวกันนะครับก็คงจะต้องเตรียมตัวมาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นของเรื่องเพลงนะครับบทเพลงหลักๆเนี่ยที่เรานำมาใช้สอบเนี่ยก็เป็นบทเพลงที่ประพันธ์โดยนักดนตรีแจ๊สในอดีตนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณชาลีปาร์เกอร์เป็นต้นนะครับแล้วก็ในส่วนที่3เราจะมีเรื่องของเรื่องการ sight reading เข้ามาร่วมด้วยก็จะเป็นด้วยกัน3ส่วนครับ สำหรับอาชีพนะครับที่นักศึกษาได้จบการศึกษาไปแล้วเนี่ยจะมีด้วยกัน2ส่วนที่ผมอยากจะแนะนำนะครับในส่วนแรกคือเรื่องของการไปเป็นอาจารย์นะครับแต่ว่าเราจะต้องไปสอบอีก1ปีนะครับเพื่อให้ได้วุฒิบัตรของการเป็นครูนะครับประกาศนียบัตรครูนั่นเองนะครับในส่วนที่2คือการไปเป็นนักดนตรีอาชีพครับคือการไปเล่นนั่นเองนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนนี้เป็นหลักใหญ่ๆเลยครับ
กลุ่มวิชาการสอนดนตรีนะคะ เราจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยมีความรู้ครบองค์ประกอบของทางด้านดนตรีศึกษานะคะโดยเราเนี่ยจะมีทั้งวิชาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ทางดนตรีวิชานี้จะเป็นวิชาที่ปูพื้นฐานให้กับผู้เรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรของดนตรีทั้งในและก็ต่างประเทศนะคะฝึกปฏิบัติการให้ผู้เรียนมีการเขียนแผนแล้วก็ออกแบบหลักสูตรของตัวเองรวมไปถึงเรามีวิชาการวัดและประเมินผลทางดนตรีวิชานี้มีความสำคัญมากในการที่ ผู้เรียนเนี่ยจะได้ต่อยอดจากเมื่อเขาได้ออกแบบหลักสูตรแล้วเนี่ยค่ะเขาก็จะได้มีการออกแบบเครื่องมือในการวัดและประเมินผลรวมไปถึงแล้วเนี่ยเราได้มีการแตกวิชานะคะในแขนงการสอนดนตรีออกเป็นหลากหลายทั้งวิชากลุ่มดนตรีเด็กเล็กนะคะได้แก่ออฟโคไดแล้วก็ดาโครสนะคะรวมไปถึงพัฒนาการทางดนตรีในวิชาจิตวิทยาการเรียนรู้ด้วยนอกจากนี้เนี่ยเรายังมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยมีความรู้และก็ทักษะในด้านการทำวิจัยนะคะเราก็เลยมีวิชา หลักวิจัยทางดนตรีเกิดขึ้นวิชานี้จะเป็นวิชาที่รวมองค์ความรู้ทั้งหมดที่ผู้เรียนได้เรียนมานะคะให้มาต่อยอดในการทำวิจัยทางดนตรีศึกษาได้ค่ะ
เฟ้นตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 16 ตึก 27 แล้ว
ครับผม
หลังจากเฟ้นไปอัดเพลงกันมาแล้วที่ฮอชั้น 16 นะครับเขาทำใหม่ ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
<laughs> ใช่
แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราสองคนเคยมา recital กันที่นี่
เลยจะทอดใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปพูดคุยกับอีก3กลุ่มวิชา
อืม
แต่มี1กลุ่มวิชาตอนนี้เขากำลังเรียนกันอยู่ เดี๋ยวเราจะไปมั่วอีกแล้ว
Yeah <laughs> เข้าไปเข้าไปสวยเข้าไปสวย
แล้วก็จะไปคุยกับอาจารย์เขา
<laughs> ใช่ใช่
ว่ากลุ่มวิชาการแสดงดนตรีคลาสสิกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผม
กลุ่มวิชาการแสดงดนตรีคลาสสิกเราจะเน้นการสอนการปฏิบัติบทเพลงคลาสสิกเป็นหลักนะครับและเรามีการสอดแทรกการสอนการแสดงเดี่ยวของเครื่องดนตรีนั้นๆและบวกเทคโนโลยีดนตรีเข้าไปเพื่อเป็นการ adapt ใช้ในการบรรเลงบทเพลงคลาสสิกในอนาคตเราจะไม่ได้เน้นแต่ดนตรีคลาสสิกเพียงเดียวแต่เราจะมุ่งเน้นให้นักศึกษาสามารถออกไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ที่หลากหลายเช่นเล่นดนตรีในห้องอัดหรือแสดงดนตรีคลาสสิกกับ electronic music ครับ กลุ่มวิชาการศึกษาวงดนตรีเครื่องลมจะเน้นการปฏิบัติรวมวงเครื่องลมเป็นหลักนะครับเราจะศึกษาในรูปแบบการนั่งบรรเลงการเดินแถวและการเขียนภาพแปรขบวนวรรณกรรมและประวัติต่างๆเพื่อให้นักศึกษาออกไปแล้วสามารถประกอบอาชีพเป็นสตาฟโค้ชในการทำ sound หรือเป็นครูพิเศษซึ่งสอนวงโยธวาทิตตามโรงเรียนต่างๆได้ครับ กลุ่มวิชาดนตรีเพื่อพัฒนาการมนุษย์เป็นกลุ่มวิชาที่นำดนตรีมาสร้างเป็นกิจกรรมและไปทำการสันทนาการกับมนุษย์เพื่อเสริมสร้างวิวัฒนาการทั้งทางร่างกายและจิตใจตั้งแต่วัยเยาว์จนถึงวัยกลางคนและวัยผู้สูงอายุครับ เมื่อนักศึกษาจบไปแล้วนักศึกษาสามารถเลือกสายงานได้เยอะแยะมากมายเช่นนักกิจกรรมนักบำบัดหรือนักสังคมสงเคราะห์ซึ่งเอาดนตรีไปประยุกต์ใช้ครับ
หลังจากเราดูดนตรีสากลกันมาแทบจะครึ่งวันแล้วเฟ้น
<laughs> ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างห้องเรียนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ
โหดีครับเขาเรียกว่ามี หลากหลายวิชามากขึ้นด้วยแล้วก็
แล้วก็ ทันสมัยมากขึ้น
ใช่ใช่
เพราะแน่นอนในยุคที่เราเรียนอาจจะมีเพียงพอในตอนนั้นแต่มาในสมัยนี้มันมีหลากหลายมากขึ้นแล้วทั้งหมดในกลุ่มวิชาเรียนของมหาลัยเราเนี่ยมีทั้งหมด12กลุ่มวิชาในหลักสูตรนี้นะนี่ไม่รวมครุศาสตร์ที่เราไปมาแล้ว
อ่ะ โอ้ โอ้
แต่อีกกลุ่มวิชาหนึ่งครับ
ใช่
ที่น่าสนใจไม่แพ้กับดนตรีสากลเมื่อกี้เลย
อืม
นั่นก็คือดนตรีไทย
เน้นปฏิบัติจริงนะครับในวงดนตรีจริงๆเพราะว่าเด็กที่มาเรียนบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยมี2กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่สำคัญมากๆก็คือเป็นกลุ่มที่เติบโตเรียนรู้ดนตรีปี่พาทย์จากวงดนตรีภาคประชาชนอันนี้เราเรียกว่าเด็กบ้านนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเด็กที่เป็นเด็กชมรมก็คือเติบโตเรียนรู้ดนตรีไทยในรั้วโรงเรียนอีกส่วนหนึ่งที่เราเน้นก็คือเราเน้นวิธีคิดหลักการที่ถูกต้องเพราะเมื่อคุณมีวิธีคิดและหลักการที่ถูกต้องคุณสามารถนำเครื่องมือที่ได้จากบ้านสมเด็จเจ้าพระยาของเราเนี่ยไปปรับใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วไม่ว่าสถานการณ์สังคมไทยหรือสังคมโลกจะปรับเปลี่ยนไปยังไงเด็กของเราก็สามารถปรับตัวได้ตามนั้นครับ
เป็นกลุ่มวิชาที่นักศึกษาทุกคนจะต้องสร้างเครื่องดนตรีไทย จะต้องบำรุงรักษาเครื่องดนตรีไทย และจะต้องซ่อมเครื่องดนตรีไทยให้เป็น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีไทยที่เป็นเครื่องดีด เครื่องดนตรีไทยเครื่องสี เครื่องตีและเครื่องเป่า แล้วก็ซ่อมนะครับและบำรุงรักษาอุปกรณ์ดนตรีไทย แม้กระทั่งไม้ตีระนาด ทั้งไม้ตีระนาดเอกระนาดทุ้ม และพวกไม้ตีฆ้องต่างๆนะครับ ตลาดในกลุ่มของเครื่องดนตรีไทยเนี่ยมีความต้องการในระบบโรงงานอย่างมาก แม้กระทั่งโรงงานผลิตเครื่องดนตรีไทยในทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ต้องการนักศึกษาหรือบัณฑิตที่จบไปเข้าไปสู่เป็นช่างมืออาชีพในโรงงานนั้นๆนะครับ แม้กระทั่งบัณฑิตที่จบไปนั้นก็สามารถที่จะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองในการมีโรงงานผลิตเครื่องดนตรีไทยครับ
กลุ่มวิชานี้จะเป็นการบูรณาการความรู้ระหว่างในรั้วมหาวิทยาลัยบวกกับพลังของชุมชนทางด้านดนตรี ในการสร้างมูลค่าและคุณค่าทางด้านดนตรีของชุมชน สำหรับผู้ที่จบจากกลุ่มวิชานี้ไปนะครับ สามารถเป็นนักพัฒนาและบริการชุมชน โดยใช้ดนตรีเป็นสื่อครับ กลุ่มวิชามนุษยวิทยาการดนตรี คือการทำความเข้าใจผู้คนผ่านการศึกษาวัฒนธรรมดนตรีครับ ในโลกของการศึกษาดนตรีไม่ได้มีแค่เรื่องของการฝึกปฏิบัติ แต่เพียงเท่านั้น แต่ว่าในโลกแห่งการศึกษาดนตรี มันมีเรื่องของผู้คนชีวิตวัฒนธรรม กลุ่มวิชานี้จะทำการศึกษาวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างหลากหลาย ผ่านการศึกษาวัฒนธรรมดนตรี โดยจะมีการทำให้เด็กรู้จักกระบวนการศึกษาการเข้าชุมชน การศึกษาดนตรีที่มีความแตกต่างหลากหลายกันออกไป การเห็นถึงคุณค่าในความหลากหลายของผู้คน และก็สังคมวัฒนธรรม ซึ่งผู้ที่จบการศึกษาไปแล้วก็จะสามารถเป็นได้ทั้งนักวิชาการ นักวิจัย หรือว่านำไปสู่การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นครับ
วันนี้ต้องบอกว่าแน่นมากๆ ใครที่มีคำถามอยู่ในใจหรือยังแบบเฮ้ยยังสับสนอยู่จะมาเรียนดีไหมผมว่าดูคลิปนี้น่าจะได้คำตอบ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
นี่ โอเค สำหรับวันนี้ผมตูนนะครับแล้วก็
โอเค ผมเฟ้นผมพอสนะครับ
ต้องลาเพียงเท่านี้นะหวังว่าเราจะได้มาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันในรั้วมหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ